สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการโอนเงินช่วยเหลือรอบที่สอง โครงการไร่ละพันสำหรับพี่น้องที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ คิดว่าพี่น้องหลายๆคนน่าจะนอนไม่หลับนะคะ คืนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เมื่อท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว จะมีวันที่สิ้นสุดสถานภาพการเป็นเกษตรกร อย่างแรกเลยก็คือเสียชีวิตนะคะ กรณีเสียชีวิตก็จะสิ้นสุดสถานภาพการเป็นเกษตรกร อย่างที่สองก็คือเป็นเสมือนบุคคลไร้ความสามารถ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ เราสูญเสียแขนขาหรือว่าสูญเสียสติปัญญาสติสัมปชัญญะไม่สามารถทำการเกษตรได้แล้วนะคะอย่างที่สาม แจ้งยกเลิกเอง อย่างที่สี่ นายทะเบียนให้ยกเลิกนะคะ โดยมีเหตุอันควรอย่างเช่น ส่อเจตนาชัดเจนว่าแจ้งปลูกเท็จ แจ้งขึ้นทะเบียนเท็จนะคะ หรือมีประโยชน์อื่นใดแอบแฝง และอย่างสุดท้ายก็คือไม่ได้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรติดต่อกัน สาม ปีต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเหตุผลต่างๆที่บอกไปเมื่อสักครู่ จะไม่สามารถแจ้งปรับปรุงข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ได้ เพราะว่าในแอปพลิเคชัน FarmBook จะเป็นการแจ้งปรับปรุงข้อมูลแบบปีต่อปีนะคะ สมมุติถ้าเราแจ้งขึ้นทะเบียนปี หกหก เว้นปี หกเจ็ด ปี หกแปด จะไม่สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ได้นะคะต้องจะทำเป็นเอกสารใหม่หรือขึ้นทะเบียนผ่านเว็บไซต์ e-form ฉะนั้นก็รักษาสิทธิ์ของเราในแต่ละปีอย่าให้เสียสิทธิ์นะคะ ปีนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ หรือขอเรียกว่ามือใหม่ที่เพิ่งจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรปีแรกทุกอย่างต้องมีครั้งแรกนะคะ เป็นกำลังใจให้ ปีนี้เราอาจจะช้ากว่ามือเก่าหรือรายเก่า ในปีหน้าขอให้ตั้งหลักใหม่นะคะหว่านข้าวแล้ว สิบห้า วันสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ e-form หรือจัดทำเป็นเอกสาร หรือสำหรับใครที่แจ้งขึ้นทะเบียนต่อเนื่องในปี หกเจ็ด หกแปด ปี หกเก้า ก็สามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ได้เลยนะคะ ท่านแจ้งเข้ามาเร็ว ข้อมูลของท่านก็จะได้รับการตรวจสอบเร็ว เมื่อมีข้อแก้ไข หรือมีสิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นจะสามารถแก้ไขได้ทันนะคะ ถ้ากรณีมีการโอนเงินช่วยเหลือก็จะได้ไม่ต้องรอถึงรอบที่สอง รอบที่สาม ได้รับการช่วยเหลือในรอบที่หนึ่งเลยนะคะ ปีหน้าก็อยากให้ได้รับเงินเร็วๆนะคะ ถ้าเกิดมีการช่วยเหลืออีกค่ะ